พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอมอนิเตอร์จะหามุมมองใหม่ๆในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ กับรายการ มอนอ มอนิเตอร์ ค่ะ ดิฉันสุทธินีภูลเขนครค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์พงษ์เจริญค่ะ นิสิตฝึกงานนะคะ อยู่งานประชาสัมพันธ์มนเรศวรค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็พาน้องเพชรรัตน์มาฝึกจัดรายการวิทยุด้วยกันนะคะ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่เนาะค่ะ วันนี้เรามีกันมามากมายเลยนะคะ ข่าวมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ คณะสังคมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เตรียมจัดเสวนาวิชาการค่ะ หนึ่งทศวรรษรัฐศาสตร์นเรศวรนะคะ ในหัวข้อรัฐศาสตร์ในมหาวิทยาลัยภูมิภาคค่ะ โอกาสและความท้าทายชื่อหัวข้อน่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
ภายในงานเนี่ยค่ะเขาจะจัดการเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการค่ะ ให้กับนิสิตบุคลากรทั่วไปนะคะ เพื่อให้เข้าใจถึงสถานการณ์ทางการเมืองนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังวุ่นวายทีเดียวเลยนะคะ
วุ่นวายมากค่ะ
ได้เห็นถึงความสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ โดยกำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ ณ ห้องสัมมนา สามศูนย์หนึ่ง อาคารเอกาทศรถมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ภายในงานค่ะจัดให้มีการบรรยายนะคะ ในหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ เช่นนะคะ เรื่องสถานสถานภาพและทิศทางการศึกษารัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์นะคะ แล้วก็ก้าวต่อไปของรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ พร้อมนอกจากนี้เนี่ยยังมีการระดมสมองนะคะ ระดมความคิดของศิษย์เก่ารัฐศาสตร์ด้วยนะคะ จากในเขตของภาคเหนือนะคะ แล้วก็มีการเปิดตัวหนังสือค่ะ รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์ที่หลากหลายนะคะ โดยบรรณาธิการที่มีชื่อเสียงนักเขียนมากมายเลยค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขอเชิญผู้สนใจค่ะ อาจารย์นิสิตเก่านิสิตใหม่นะคะ ร่วมสัมมนานะคะ ตามวันเวลาสถานที่ที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะได้ที่ภาควิชารัฐศาสตร์นะคะ และรัฐประศาสนศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ค่ะ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ห้าห้า ค่ะ เก้าหกสอง หนึ่งหกหก ในวันและเวลาราชการนะคะ สำหรับข่าวที่สองนะคะ กองบริการการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เตรียมจัดอบรม Brain Based Learning นะคะ การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพทางสมองค่ะ เพื่อให้ผู้อบรมนะคะ เกิดความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แบบ Brain Based Learning นะคะ สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ ณ ห้อง Main Conference นะคะ กองบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือตึกซิทคอมของเรานั่นเองนะคะ ภายในงานค่ะจัดให้มีการบรรยายนะคะ ในหัวข้อเรื่องสมองกับการเรียนรู้นะคะ เรื่องการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพทางสมองในระดับอุดมศึกษาค่ะ พร้อมนอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดกิจกรรม การทดลองออกแบบการจัดการเรียนการสอน การอภิปราย โดยวิทยากรนะคะ ผู้มีชื่อเสียงนะคะ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่กองบริการการศึกษาค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก แปด สาม ศูนย์ สี่ ในวันและเวลาราชการค่ะ
ค่ะ
ข่าวที่สามเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรคะน้องน้องเพชรรัตน์
ค่ะ เป็นการจัดการแข่งขันโต้วาทีและการประกวดสุนทรพจน์ค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ การแข่งภายในงานกิจกรรมนะคะ ก็มีการประกวดสุนทรพจน์ ภาษาอังกฤษค่ะ และภาษาไทยค่ะ ในหัวข้อนะคะ การแข่งขัน แปดสิบหก พรรษา มหาราชาแห่งแผ่นดิน ภูมินทร์แห่งธรรมค่ะ แล้วก็มีการโต้วาทีค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขอเชิญชวนนิสิตและผู้สนใจนะคะ ร่วมแข่งขันโต้วาทีและการประกวดสุนทรพจน์ค่ะ ในวันที่นะคะ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ เป็นต้นไปนะคะ
ณ บริเวณข้างอาคาร เอ็น ยู
ค่ะ
Centertainment นะคะ
หรือว่า
บริเวณข้างๆอาคารขวัญเมือง
มิ่งขวัญเมืองค่ะ ค่ะ หรือสอบถามนะคะ โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
อืม ค่ะ สำหรับข่าวที่สี่นะคะ ทราบมาว่าจะมีการจัดการแสดง นเรศวรสังคีตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยค่ะจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ เขาจัดแสดงอะไรบ้างอะคะน้องชีต
ค่ะ โดยจัดแสดงนะคะ เป็นละครในค่ะ เรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยนะคะ ก็จัดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
ณ โรงละครใช่ไหมคะ
ณโรงละครค่ะ
ค่ะ เนื้อเรื่องย่อของนางลอยนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรื่องย่อนะคะ ก็เริ่มจากทศกัณฐ์ค่ะ ได้ลักพานางสีดามาไว้ที่กรุงลงกาค่ะ พี่ก้อย
อืม ค่ะ
พระรามจึงจะมาตามนำนางกลับสู่กรุงอโยธยา
อืมค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อทราบการครั้งนี้ทศกัณฐ์จึงคิดอุบายค่ะ ที่จะให้นางเบญกาย ซึ่งเป็นหลานสาวค่ะ แปลงกายมาเป็นนางสีดา แกล้งตายค่ะ
อืม
ลอยน้ำผ่านหน้าพระพาของพระรามค่ะ
อืมค่ะ
โดยหวังว่าเมื่อพระรามเห็นศพค่ะ อ่า ของนางสีดาแล้วก็จะแบบเลิกทัพกลับไปค่ะ
ค่ะ จะไม่มาตามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อพระรามเห็นศพนางสีดาก็ลอยน้ำมา จึงมีความเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง และได้กล่าวแก่หนุมานว่า
อืม
อ่า ที่ทศกัณฐ์ฆ่านางสีดาเป็นเพราะแค้นเคืองที่หนุมานค่ะ
ค่ะ
อ่า ได้เข้าไปเผากรุงลงกาค่ะ
อืมค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วหนุมานนึกสงสัยว่าหากเป็นนางสีดาและถูกฆ่าตายจริงค่ะ
อืม
ร่างกายต้องมีบาดแผลค่ะพี่ก้อย
ค่ะ ตายจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ หนุมานจึงพิสูจน์โดยการเผาไฟค่ะ อ่า หากเป็นพวก ยักษ์แปลงกายมาก็มีความเจ็บปวดเจียนตายค่ะอ่า
อืม เผานางสีดาเสียเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นางเบญกายถูกนำร่างเผาค่ะ
อ๋อ
ไปเผานะคะเผาไฟแล้วก็มีความเจ็บปวดเจียนตายแล้วโดนเฆี่ยนตีอย่างหนักหน่วงค่ะ
อืมค่ะ
จึงสารภาพว่าที่
ที่ทำไปเนี่ยทศกัณฐ์สั่ง
ทยมตายเพราะทศกัณฐ์สั่งให้แปลงกายเป็นนางสีดาแกล้งตายลอยน้ำมาค่ะ
ค่ะ
อ่าเพื่อให้พระรามเข้าใจผิดค่ะ
อืม แล้วไงต่อคะ
แล้วก็
พระรามก็สงสาร
สงสารค่ะ
ค่ะ
เมื่อได้ฟังดังนั้นจึงยกโทษให้แก่นางเบญกายค่ะ
อืมค่ะ
และให้หนุมานนำตัวนางส่งกลับไปยังกรุงลงกาค่ะ
กุ ค่ะแต่เรื่องราวนะคะยังไม่ได้จบเพียง
ค่ะยังไม่จบค่ะ
ใช่ ถ้าเกิดอยากรู้ตอนจบนะคะว่านางเบญกายเนี่ยจะถึงกรุงลงกาหรือไม่หรือจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก่อน
ค่ะ หรือไม่ค่ะ ระหว่างทางค่ะ
ระหว่างทางเนี่ยนะคะต้องเข้าไปติดตามชมนะคะ
อ่า
จัดแสดงรอบไหนบ้างคะน้องชีส
ค่ะงานนะคะจัดแสดงรอบที่หนึ่งค่ะมีสองรอบด้วยกันค่ะพี่ก้อยรอบที่หนึ่งเวลาสิบสี่นาฬิกานะคะแล้วก็รอบที่สองเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะ
จัดณโรงละครนะคะเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะค่ะ
อืม ทราบมาว่าในครั้งนี้เนี่ยมี อ่า นักแสดงจากกรมศิลป์มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง อ่า ท่านก็มากันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
การันตีได้ว่าการแสดงในแต่ละครั้งเนี่ย อ่า มีคุณภาพแน่นอนนะคะ แล้วก็เราแสดงกันเน้นคุณภาพในทุกรอบนะคะ ก็
ค่ะ
สนใจนะคะ จะมารอบไหนเนี่ยก็ลองมาติดต่อทางหน้างานดูนะคะติดต่อได้ที่เบอร์อะไรบ้างคะ
ติดต่อได้ ค่ะ
เวลาสำรองที่นั่งอะค่ะ
อ่าเบอร์โทรค่ะศูนย์ห้าห้าค่ะเก้าหกสองห้าสองห้าค่ะ
อืม ค่ะ กิจกรรมต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีงาน เอ็น ยู Expo นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะจัดที่อาคารอเนกประสงค์นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ถึง สอง มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นงานแฟร์การกุศลครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะ
ประจำปีนะคะ ซึ่ง
มี
ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ค่ะ มีอะไรมาขายบ้างคะพี่ก้อย
อ่า ก็จะมีสินค้าในเครือสหพัฒน์นะคะซึ่งมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรายกไทยมาร์ทย่อมๆมาไว้ที่นี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในไทยมาร์ทเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถมาซื้อกันได้ใน ในราคาเนี่ยสุดพิเศษเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีโอท็อปค่ะ
ค่ะ
ของ ของรับประทานอาหารเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มี มีต้นไม้ มีกิฟต์ช็อป มีปาโป่งนะคะ แล้วก็เรามี
อ๋อค่ะ
ขบวนบิ๊กไบค์ค่ะ น้องชีสเนี่ยคันละต้องสองล้านนะคะ
โห
แล้วก็เอามาโชว์กันในงานนะคะ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็มีเวสป้ามาขายด้วยนะคะมีผ้ที่สนใจรถฟอร์ดนะคะสามารถมาจองในงานนะคะ
โอ้ยู ใช่ ค่ะ
จะได้ในราคาโปรโมชั่นที่สุดพิเศษเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีของขายมากมายเลยค่ะ น้องชีส ถ้ายังไงเนี่ยสนใจนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็มาเที่ยวงานกันได้นะคะ ที่อาคารอเนกประสงค์มอนเรศวรค่ะ
ค่ะได้ข่าวว่าอ่าถ้าเกิดมีผู้ประกอบการเนี่ยค่ะสนใจจะ
ค่ะ
อ่าเข้าร่วม
จองพื้นที่ในการขายใช่ไหม
จองพื้นที่อะค่ะจะต้อง
ตอนนี้เราเรามีโซนที่เป็นอ่า
ทำยังไงบ้างคะพี่ก้อย ค่ะ
ตลาดนัดนะคะ นานาชาติอ่า
ค่ะ
นานา นานาจิปาถะเนี่ย สามารถมาขายได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
อ่า เราเปิดจองนะคะ ในขนาดล็อกเนี่ย สี่คูณสี่ เมตรค่ะ ล็อกละ
ค่ะ
สี่พัน บาทนะคะต่อ
โห
ห้าวัน ห้า วันเลยนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะสี่พัน
ห้าวัน สี่พัน
บาทนะคะ
ค่ะ
โดย โดยเราจะให้เริ่มขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เลยนะคะ ซึ่งถึง สอง มีนาคมเนี่ยก็เป็นเวลา ห้า วันค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจต้องการที่จะดูพื้นที่ของล็อกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ จะมีแบนเนอร์อยู่กลางเว็บไซต์เลยนะคะ
ค่ะ
เขียนว่าจองพื้นที่งาน
เห็น
เอ็น ยู Expo แล้วก็ให้คลิก คลิก คลิกนะคะ คุณก็คลิกเข้าไปในนั้นนะคะ ก็จะมีใบจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าค่ะ ก็เข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าล็อกไหนยังว่างอยู่นะคะ ถ้าเกิดยังไงสนใจก็มีรายละเอียดการติดต่ออยู่ที่นั่นนะคะ
ค่ะ
อืม ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ข่าวสารมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เราสองคนนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ